อย่ากลัวที่จะพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ 6 ความกลัวที่ต้องเอาชนะ หากคุณอยากประสบความสำเร็จ การพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จย่อมมีอุปสรรคระหว่างทางคือบททดสอบความท้าทายที่คอยขัดขวางตัวคุณ แต่หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต คุณจำเป็นต้องเอาชนะความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณ เพราะความกลัวบางอย่างไม่ใช่แค่ทำให้คุณไม่กล้า แต่มันสามารถทำลายความฝันของคุณได้ แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาชนะความกลัว นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีจำนวนน้อยกว่าผู้ที่ล้มเหลว อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ก็สอนให้เรารู้ว่า ผู้คนที่ประสบความสำเร็จพวกเขาต้องเผชิญกับความกลัว ไม่ใช่หลีกหนี นี่คือ 6 ความกลัวที่คุณต้องเอาชนะหากคุณอยากประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ข้อที่ 1 กลัวคำวิจารณ์ มีหลายคนกลัวที่จะใช้ชีวิตในสิ่งที่ตัวเองรัก เพียงเพราะกลัวว่าคนอื่นจะคิดและพูดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ ความกลัวเกี่ยวกับคำวิจารณ์เป็นกำแพงที่คอยขวางคุณเอาไว้ ซึ่งส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของคุณ และมันทำให้คุณสูญเสียพลังงานที่จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ บางครั้งเสียงเหล่านั้นเกิดขึ้นจากคนในครอบครัว มันจึงทำให้คุณเกิดความกังวลอย่างหนัก แต่มันจำเป็นที่คุณต้องเลือกทางของตัวเอง ลองปรับเปลี่ยนความคิด ลองคิดว่าพวกเขาจะพูดอย่างไร หากคุณนั้นประสบความสำเร็จ สิ่งนี้จะคอยเป็นกำลังใจ ให้คุณเผชิญความกลัวคำวิจารณ์จากคนอื่นได้ ข้อที่ 2 กลัวความยากจน เรารู้ว่าทุกคนมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากัน สิ่งนี้จึงเป็นความท้าทายยิ่งใหญ่สำหรับเส้นทางชีวิตที่มีความยากไม่เหมือนกันของแต่ละคน แต่ทว่าเราไม่ควรจำกัดตัวเองเพียงแค่เรารู้สึกมีบางอย่างไม่เท่าคนอื่น เพราะความยากจนเราจึงต้องพยายามให้มากขึ้น อย่าคิดเพียงแค่ต้องเอาตัวรอด แต่ควรคิดที่จะเจริญเติบโต อย่าให้ความกลัวของความยากจนขัดขวางจากความฝัน 3. กลัวความแก่ หนึ่งในอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ของความสำเร็จคือ ช่วงอายุ หลายคนกลัวว่าอายุเป็นอุปสรรคในการทำตามความฝัน แต่จริงๆแล้วความสำเร็จของแต่ละคนอาจไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมือนกัน จังหวะและช่วงเวลาไม่ใช่สิ่งที่ตัดสินว่าคุณจะไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นอย่าให้ความกลัวเรื่องอายุฉุดคุณไว้ เพราะความเชื่อในตัวคุณสำคัญกว่าเรื่องอายุของคุณ 4. กลัวความล้มเหลว ไม่มีใครประสบความสำเร็จโดยไม่เคยผิดพลาดหรือล้มเหลว คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต พวกเขาต่างเคยล้มเหลวมาก่อน ทั้งนั้นแต่พวกเขา เรียนรู้ในความล้มเหลวเพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น เพราะคุณจะไม่ล้มเหลวจริงๆ หากคุณไม่ล้มเลิก และแทนที่จะคิดถึงสิ่งที่จะทำให้คุณล้มเหลว หันมาจดจ่อกับวิธีที่ประสบความสำเร็จดีกว่า อย่ากลัวที่จะล้มเหลวค่ะ 5. กลัวสายตาที่คนอื่นมอง การกลัวสิ่งที่คนอื่นมอง ที่จริงแล้วมันคือการต่อสู้ภายในความคิดของตัวเราเอง บางครั้งเราประเมินความคิดแทนคนอื่นมากไปจนทำให้ตัวเรานั้นรู้สึกแย่ไปเอง เรามัก จะคิดว่าเราทำผิดในสายตาคนอื่นๆ แต่เราจำเป็นต้องมีศรัทธามากขึ้นในความสามารถในการตัดสินใจของเราเอง เพราะว่ามันจำเป็นอย่างมากในการแสดงออกที่ดีของเรา ข้อที่ 6 กลัวความสำเร็จ แน่นอนว่าหากคุณกลัวความสำเร็จ คุณก็ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จ การกลัวความสำเร็จอาจเกิดจากการปลูกฝัง จากการเลี้ยงดูหรือความเชื่อที่พยายามบอกว่าไม่สามารถทำสิ่งนั้นได้ ถูกจำกัดความคิดจนตัวเอง คิดว่าตัวเองไม่สามารถเป็นเหมือนคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จได้ จริงๆแล้วความกลัวเป็นกลไก การป้องกันตัวโดยธรรมชาติของมนุษย์ แต่การมีความกลัวมากเกินไปส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของเราอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ความกลัวทั้งหมดที่กล่าวมาสามารถเอาชนะได้ด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่นของคุณ เอาชนะความกลัวเหล่านี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแน่นอนค่ะ